อัปเดตข่าวสารและก็ความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink นะคะ ประจำวันที่ 16 เมษายนกันต่อค่ะ เริ่มจากข่าวดีข่าวแรกก่อนเลยนะคะสำหรับเพลง You Never Know ของ blackpink ค่ะ ล่าสุดตอนนี้นะคะมียอดสตรีมบน Spotify ค่ะ สูงถึง 100 ล้านสตรีมแล้วนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะ The Album ของ blackpink นะคะ มีเพลงเกิน 100 ล้านสตรีมเนี่ยครบทุกเพลงแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวงแรกแล้วก็วงเดียวของ Girl Group นะคะ ที่ทำสถิติอันนี้ได้ค่ะ สร้างสถิติใหม่ๆอีกแล้วนะคะ เรียกว่า Girl Group วงไหนๆเนี่ย ถ้าอยากจะทำลายสถิติเนี่ยคงจะลำบากกันสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า blackpink ค่ะ สร้างสถิติใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะ เห็นพี่จีซูค่ะ เธอมาทักทาย Blink ใน Weverse ด้วยเหมือนกันนะคะ ใน Weverse Membership อะค่ะ คืออันนี้ก็เป็นแบบเสียตังค์นะคะ พี่จีซูค่ะ มาถาม Blink นะคะว่ากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ แล้วก็เล่าว่าค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยเธอค่ะไปอควาเรียมมานะคะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะอากาศที่นั่นก็ดีมากๆค่ะ ก็เลยหวังว่า Blink เนี่ยจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะอย่างมีความสุขในทุกๆวันค่ะ แล้วก็บอกว่าคิดถึง Blink มากๆนะคะ แล้วก็บางครั้งค่ะก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเธอค่ะก็ใช้วิธีนะคิดถึงแต่สิ่งที่จะทำให้ยิ้มได้นะคะ แล้วก็พยายามยิ้มแล้วก็มีความสุขอยู่เสมอค่ะ ก็บอก Blink นะคะว่าให้มามีความสุขด้วยกันเยอะๆนะคะ เอ๊ะและช่วงเวลาไหนของพี่จีซูนะคะที่ว่ายากลำบากค่ะทำงานเพลงกันอย่างหนักอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ ประมาณตอนตี 3ที่เกาหลีได้นะคะ ก็ยังเห็นโรเซ่ค่ะ เธอเพิ่งมาอัปเดตรูปภาพรูปนี้นะคะ ลงใน IG อยู่เหมือนกันค่ะ ไม่แน่ก็อาจจะกำลังทำงานกันอยู่นะแอดก็เอาข่าวอัปเดตมาฝากนะคะ นอกจากพี่จีซูค่ะจะมาทักทาย Blink ใน IG แล้วนะคะ ที่เธอค่ะไปงาน Dior Beauty มาแล้วเนี่ย เธอก็มาทักทาย Blink นะคะใน Weverse ด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนงานคัมแบ็กวงนะคะ คาดว่าน่าจะมาในช่วงฤดูร้อนของเกาหลีนะคะ เพราะว่ามีคนค่ะถามพี่จีซูนะคะว่าอากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เมื่อไหร่เนี่ย blackpink นะคะจะมานะคะ พี่จีซูค่ะก็บอกว่าฉันคิดว่านะน่าจะมาตอนอากาศที่ร้อนกว่านี้นิดนึงนะคะ แบบนี้เรียกว่าสปอยได้ไหมนะคะ เพราะว่าเกาหลีค่ะเพิ่งจะเข้าช่วงสปริงเท่านั้นเองนะคะ ก็คงจะประมาณเดือน 6 เดือน 7 นู่นแล้วค่ะ ถึงจะได้คัมแบ็กกันนะคะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เห็นมีความเคลื่อนไหวค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า